นะถ้างั้นอ่ะ
ครับได้
Oppo ด้วยวันเนี้ย
เอาไปค่ะวันนี้มาร่วมงาน
นี่
แป๊บเดียวนะพี่อย่านานนะเราเล่นเราเล่น
มีกินนิ้วรุ่นนั้นด้วยนะ
อะไรนะ
แต่คุณ แตกต่างมาก
เหมือนกันเลยอะแค่เปลี่ยนชื่อ
ครับอย่างชื่อ
ศิลปิน
เป็น
แล้วก็เปลี่ยนสี
ครับเป็น
เป็นสี
มันเป็นสีดำกับสี
เปลี่ยนฟอนต์
แล้วทำไมไม่เลือกสีพี่พีต้องเลือกมีสีของตัวเองแล้วนะ ผมว่ามันดูขาวดำไปนิดนึงลูก
ทำไมหรอ
ก็ถามเรื่องนี้ผมแบบ เริ่มปล่อย
อุ้ยเขาก็ติดเขาก็ติด
แล้วก็ถ่ายหนัง
เปลี่ยนฟอนต์
ไม่ได้เขายังไง
อะไรนะฮะ
ฮะ
เอาแล้วเอาพร้อมแล้วครับ
ไม่บอก
ความ
ไปค่ะ
หรอก
ลับ
งาน OPPO เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เลย
ครับ
มีอะไรมาโชว์หรืออะไรไงไหมคะ
ก็วันนี้เราก็มี Oppo Reno 8T 5G อย่างที่ทุกคนเห็น ตรงนี้เลยก็เป็นProduct line
ดีไซน์เป็นไงดีไซน์เป็นไง
ดีไซน์สวย
บางเบาบางเบา present ความบางหน่อย
บาง
บางเลย
เบาเบาเบา
เออ
เรียบหรูเรียบหรูดูมีเสน่ห์
ส่งอะไรมาให้เด็ก โอ้โห ไม่บอกกันก่อนด้วยนะ
แล้วถ้าพี่พีทำบ้าง
พี่พีบางบาง
บางเลยบาง
บางเบาบางแบบบางแบบบางเบาเบาแบบลอย
บางเบาเบา เบาเออเรียบหรู
เรียบหรู
เรียบหรูก็
พีนี่แหละ
โกโก้
มีเสน่ห์มีเสน่ห์ไง
มีเสน่ห์อันนี้ต้องให้คนอื่นพูด
อ่า
จริงๆก็รุ่นนี้มาตอบโจทย์
แต่ถ้าไม่ต้องคือถ่ายด้วย Oppo Reno 8T 5G ก็คือมีเสน่ห์เลย
อันนี้รอบมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ขนาดไหนสำหรับรุ่นนี้
สุดๆครับก็จริงๆแล้ว ก็อย่างที่บอกอันแรกเลยนะบางเบา
บางเบา
ก็แน่นอนเพราะชีวิตเราทุกวันนี้มันแบบเดินทางไปด้วยความรวดเร็วไปไหนมาไหนมันต้องคล่องตัว
ครับผม
ใช่ไหม
ไม่แล้วก็ที่จริงก็มีกล้องด้วยไม่ว่าจะกล้องแบบว่าตัวใหม่ของทาง Oppo นะครับผมแล้วก็จริงๆแบบตัว
ใช่
Oppo Reno เนี่ยก็ออกมาหลายรุ่นมากๆแล้วพวกเราก็อยู่กันตั้งแต่แบบครอบครัว
ครับ
Oppo แต่ Reno 2 เนาะ
ตั้งแต่สองใช่ Reno หนึ่งตอนนั้นยังไม่ได้มา
ก็ที่จริงแบบทุกๆรุ่นก็มีความโดดเด่นเฉพาะตัวครับผมแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเขาบอกว่าเป็น Portrait Expert แน่นอน
รุ่นนี้โดดเด่นยังไงบ้าง
ก็จริงๆในไลน์ของ Reno เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือกล้องอยู่แล้วใครจะรู้ว่ากล้องเขาเนี่ยตั้งแต่เรา present รุ่นนี้มาเราก็จะได้รับการ educate เรื่องกล้องตลอดว่ามันชัดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
แล้วก็เรื่องการถ่าย Portrait เนาะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็ด้วยพัฒนาการต่างๆเครื่องมันก็เร็วขึ้นแรงขึ้นเต็มที่ทุกอรรถรสแน่นอนครับ
ครับผม
งั้นฝากอีกทีครับสำหรับแฟนคลับแฟนๆของ Reno ครับ
ครับผมก็ ฝากทุกๆคนด้วยนะครับผม Oppo Reno 8T 5G นะครับผมเปิดตัวแล้ววันนี้นะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝาก Oppo Reno 8T 5G อีกทีนะครับผมยังไงก็ติดตามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือว่าทุกๆอย่างนะครับผมที่เพจ Oppo Thailand เลยครับ
ครับผม
งั้นขออนุญาตถามถึงประกาศล่าสุดของ PP Krit Entertainment และ Billkin Entertainment กับเรื่องการจัดระเบียบแฟนคลับเป็นยังไงฮะที่อยู่ถึงได้ประกาศเรื่องนี้ออกมา
ครับผม
โยนเลยเหรอ
โยนเลย
เขาขึ้น PP Krit Entertainment ก่อนก็ให้
พีพีก่อน
PP Krit Entertainment ตอบก่อน
อ๋อโอเค ก็ที่จริงก็อย่างที่ตามประกาศแหละครับผมพวกเราสองคนก็หรือว่าทีมงานเองด้วยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆเราแค่อยากจะจัดทุกๆอย่างให้เป็นตามระบบระเบียบมากกว่าอย่างเงี้ยครับผมที่จริงสิ่งที่เราโฟกัสมากกว่าคือการที่เราไม่อยากให้คนเขาเรียกว่าคนในสถานที่นั้นๆคนรอบตัวตรงนั้นแบบได้รับผลกระทบหรือความเดือดร้อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมจริงๆเราสองคนก็พยายามจะทำทุกอย่างให้มันเป็นระบบมากที่สุด
อืม
จริงๆเจอแบบนี้แบบว่าบ่อยขนาดไหนหรือว่าถี่ขนาดไหน
บิวกิ้นอาจจะเคยเจอกับตัวมาเนาะข้ามมา
จนตอนที่ตอนครั้งนั้น
ก็เคยมีบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการ ปรับความเข้าใจกันมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วประกาศเนี่ยปล่อยไปเมื่อวานเนาะ
อ่า ครับ
จากเมื่อวานที่ผมกลับบ้านอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็แบบน่ารักมากๆอะไรเงี้ยทุกคนก็ผมก็ขึ้นไม่ได้มีเหมือนว่าพอเราบอกว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงทุกคนก็ให้ความร่วมมืออย่างดี
อ่า
ครับ
เราก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เหมือนว่าสนับสนุนแล้วก็เหมือนกับว่า รับฟังกันและกันอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วมันมี feedback จากคนที่รอบข้างที่มีผลกระทบมาถึงเราพอมากมากน้อยขนาดไหน
ก็จริงๆมันก็ผมว่ามันเป็นปัญหา ทั่วไปนะหมายถึงว่าสำหรับคน ศิลปินหลายๆท่านอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าหมายถึงว่าหลายๆคนก็อาจจะมี concern เรื่องอะไรประมาณนี้เหมือนกันเกี่ยวกับพื้นที่ความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยครับซึ่งหมายความว่าผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ พื้นฐานแหละที่จริงๆแล้วหมายความว่าเราทุกคนก็มีควรจะมีสิทธิ์ที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าสิทธิความเป็นส่วนตัวของตัวเองอะไรเงี้ยก็แต่ว่าผมว่าหมายความว่ามันบางครั้งมันเป็นเรื่องของการที่เรา ไม่เข้าใจหรือว่าเราแบบอาจจะลืมนึกไปมากกว่ามันเป็นการผมว่าเป็นการบอกกล่าวคุยกันเหมือนคนกันเองอะไรอย่างนี้มากกว่า
อย่างก่อนที่จะประกาศเองมันเคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบจนรู้สึกมันรุนแรงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องแบบต้องคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทางรู้สึก
ก็ที่จริง ก็อาจจะมีบ้างครับผมอย่างเช่นแบบการที่เราแบบไปไลฟ์ที่สตูดิโออะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ยจริงๆแบบพวกเราสองคนก็ไม่ได้ติดแบบว่าจริงๆแบบเหมือนเขามาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบเหมือนแบบมันเป็นเรื่องของสถานที่มากกว่าที่เขาก็ไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรับคนจำนวนนี้มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ที่จริงอยากให้ทุกๆคนแบบไม่ได้รับผลกระทบกันทั้งหมดหมายความว่าแบบไม่ว่าจะเป็นแบบคนละแวกนั้นเองหรือพวกตัวเราเองด้วยทีมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเคยโดนแบบถึงขั้นแบบโดนถึงเนื้อถึงตัวหรือโดนความรุนแรงอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อย่าง ถึง
สำหรับตัวพีไม่เคยโดนถึงขั้นแบบถึงเนื้อถึงตัวหรือว่ามีความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก่อนที่จะออกมาแบบว่าคิดหนักไหมคะว่าแบบกลัวคนจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
จาก
ก็ที่จริง ก็คิดหนักไหมที่จริงทางทีมเราก็คิดกันพอสมควรเนาะหมายความว่าแบบจริงๆแบบเราพยายามจะชี้แจงรายละเอียดให้ได้ detail ให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับผม
อย่างเวลาออกงานอะไรต่างๆเนี้ยเรามีแบบว่าข้อกำหนดมาตรการอะไรส่งให้ทางงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆทางพีพีกฤษฏ์ Entertainment แล้วก็บิวกิ้น Entertainment จริงๆเราก็จะมีประกาศตารางงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงบอกรายละเอียดงานว่า งานนี้เป็นงานเปิดหรืองานปิดหรือว่าเป็นงานที่เหมือนว่าสามารถมาเจอกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทางเราก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเคลียร์แล้วก็บอกทุกๆคนให้เหมือนกับว่าจะได้เตรียมตัวกันถูกด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราสมมุติเราไม่ได้บอกว่าเป็นงานปิดแล้วทุกคนมารอเกอร์เราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยงานที่เราอยากจะเจอทุกคนเราก็อยากจะเจอทุกคนจริงๆเราก็อยากจะ
อืมครับผม
interact อยากจะทักทายอะไรเงี้ยครับผมแต่หมายถึงว่าในบางครั้ง ในพื้นที่หรือว่าในโอกาสที่มันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าก็เราก็พยายามจะ ไม่สนับสนุนให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นเนาะเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อคนรอบข้างด้วยอะไรเงี้ย
อย่างนอกอย่างที่ตามไปที่งานแล้วในชีวิตส่วนตัวใน part ที่เราอยู่ส่วนตัวเราไปไหนมาไหนมันมีคนเข้ามาอย่างนี้ไหมหรือว่า
ก็จริงๆมันก็มีบ้างมีบ้างอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะมาหลายๆทางเลยทั้งแบบ
มีบ้าง
ตามมาเหมือน ทำเป็นเหมือนบังเอิญเจออะไรเงี้ยมันก็มีหรือว่าแบบ
ทำไม
เขาทำยังไงอ่ะ
เราสัมผัสได้ว่าเขาบังเอิญเจอ
หรือว่า แบบเหมือนแบบสมมติเดินมา
นี่ว่าพีพีทำได้แน่เลยอ่ะเออพีพีทำได้
อุ้ยบังเอิญเจอ
ให้เล่นเลยเหรอ
เล่นสมม
ให้พีพีเล่นเลยพีเล่นเลย
ตินี่เป็นพีพีนี่เป็นพีพี นี่พีพี
อันนี้เป็นใครคนบังเอิญเจอ
นี่บังเอิญเจอ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
โอ้น้องบิวกิน
ไม่ใช่นี่พีพี
พีพี
พี่
เอา take ใหม่ take ใหม่
มา 5 4 3
take ใหม่
เอามาไป
2
Action
บิวกินอ๋อพีพี
พีพี
พีพี
เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
อ่ะ take สาม take สาม take สาม
เปลี่ยนตัวทันไหม
พีพี
แม่ ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
นี่คือเหตุการณ์สมมติ
สมมติ
สมมติสมมติเรื่องสมมติ
ในการสมมติในการสมมติ ก็จริงๆอย่างรอบนั้นน่ะคือตามไปถึงหน้าบ้านครับแต่ว่า หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่ตามไปถึงหน้าบ้านแบบนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าจริงๆเราก็พยายามสังเกตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็จริงๆแล้วผมว่าก็ ขอบคุณทุกคนมากกว่าที่เข้าใจแล้วก็เหมือนกับว่าให้ความร่วมมือกับสิ่งที่เหมือนกับว่าทางเราขอความร่วมมืออะไรเงี้ย
แล้วถ้าในสิ่งที่เราเตือนไปแล้วถ้าเขายังไม่ปฏิบัติตามเราจะดำเนินการกฎหมายเลยไหมอ่ะ
ก็ อาจจะต้องดูเป็นรายกรณีไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการคุกคามที่
ครับ
ไม่ได้ทำด้วยความประสงค์ดีอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะ มีการอาจจะไปถึงเรื่องนั้นอะไรเงี้ย
แต่ล่าสุดที่ออกมานี่ก็คือโอเคนะที่คุณ
ทุกคนน่ารักครับทุกคนน่ารักมากอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็มีหลายรูปแบบเนาะทั้งการแบบ อย่างพีพีก็จะเคยเจอแบบใน Twitter หรือว่าในแบบการทักมาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบอย่างผมเนี้ยล่าสุดคุณพ่อมาคุยว่ามีคนทักมาแบบพูดจาผมว่ามันก็แบบมาทุกๆทางแล้วก็มาหลายๆรูปแบบอะไรเงี้ย
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันยิ่งทำให้เราเหมือนแบบไม่เป็นตัวเองไหมเวลาต้องออกไปสถานที่อื่นๆอะไรที่แบบ
หรือต้องมีการปลอมตัว
ผมว่ามันก็มีบ้างนะเอาจริง
อุ้ยปลอมตัวเหรอ
นี่ว่าบิวกินทำได้
ใช่อ่ะ
อ่ะแต่บิวกิ้น
สมมตินี่แบบ
อ่ะ
สมมติว่าใครดี
ปลอมตัว
สมมตินี่เป็นคนเดินมาเจอ
เออ
อ่ะเธอ
เธอปลอมตัวแล้ว
ใครปลอมตัว
บิวกินปลอมตัวกูอยู่
ต้องพูดฮะ
เอามือนะ
เออฮะ
ต้องพูดฮะ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
มันต้องคุณบุษยา
เออ
ครับ
มันเคยแบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราไม่ joy กับการออกไปแบบเดินห้างตามสถานที่ทั่วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ก็มีเนาะมีแหละหมายถึงว่า
ก็มีบางครั้งครับผมที่เรารู้สึกว่าจริงๆแบบเหมือนบางครั้งเราไปกับครอบครัวบ้างหรือว่าเราไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องการเวลาส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวให้เรารู้สึกว่าแบบเหมือนเวลาพักผ่อนเราเลยอยากจะแบบพักผ่อนจริงๆเหมือนใช้เวลากับคนเหล่านั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจทุกคนนะครับทุกเข้าใจจริงๆว่าจริงๆแบบบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอเราบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบทุกคนแบบ support เราหรือว่าแบบมา interact อะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่บางครั้งอันนี้ก็ด้วยเจตนาที่ดีใช่ไหมครับแต่บางคนแบบที่ตามด้วยแบบ ด้วยการที่แบบอยากจะตามจริงๆอยากจะแบบแอบตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบขอพื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ของเราแล้วกันนะครับผมให้แบบเราได้ใช้ชีวิตกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าบังเอิญเจอจริงๆต้องแสดงอาการยังไงบ้าง
ก็จริงๆผมว่าจริงๆแล้วอ่ะขอถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยหมายถึงว่า
การละครอีกแล้ว
การละคร
สมมติว่า
พี่บิวกิ้นการละคร
เจอแล้วจะขอถ่ายรูปหมายถึงว่า ในกรณีที่สมมติว่าบางคนเข้ามาขอถ่ายรูปคู่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าจริงๆแล้วทางบริษัทก็มีเหมือนกับว่ามาตรการอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วบางทีเราไม่สามารถ ให้ถ่ายกันได้ทุกคนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีด้วยเรื่องของเวลาด้วยเรื่องของข้อจำกัดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้
เคยส่งคำไปฟัง
การที่เราให้เลือกปฏิบัติกับใครมันอาจจะทำให้มัน sensitive
อืมอืม
กับบางคนอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าในโอกาสที่มันเป็นช่วงเวลาทำงานหรือช่วงเวลาที่มันเร่งรีบอะไรเงี้ยก็อาจจะหรือว่าช่วงเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้ให้ขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในจริง ๆ แล้วอ่ะสมมุติว่า บางทีอ่ะเดินมาแบบคุยกันดีๆแบบขอถ่ายรูปหน่อยขอแบบคุยกันก่อนอะไรเงี้ยหรือแต่ถ้าแอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันผมว่ามันก็
หรือก็ได้
เนาะ
เหมือนละเมิดเรานิดนึงอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าบางครั้งเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อม
อ๋อ
อ๋อในสภาพ
ใช่อะไรเงี้ย
อ่ะเอามาอีกเรื่องหนึ่ง
หรอ
KV ได้เห็นกันแล้วเพลงใหม่ของพี่พี
ครับผม
ปล่อยออกมาแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ชื่อเพลงว่าเออลังเลนะครับ
อ่า
ก็แบบสับสนอะไรเงี้ย
ลังเลเรื่องอะไรลังเลเรื่อง
ลังเลนี่
ลังเลนี่
เรื่องความรัก
ถ้าในเพลงก็คือเรื่องความรักอะไรเงี้ยเออถ้าในเพลงก็แบบเรื่องของความรู้สึกอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
ใบ้หน่อยสิใบ้หน่อย
ทำไม
เออ
ก็แบบลังเลเพราะว่าแบบ ใจฉันกำลังเซเพราะเธออะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเมื่อกี้เซทำอะไรเมื่อกี้เซเมื่อกี้เซ
ฮะอะไรฮะ
เมื่อกี้เราเซ
รองเท้ามันสูงมันก็ไม่ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า
ทำไมเลือกจะปล่อยวันที่15 กุมภาพันธ์
ก็
มีความหมายเลยไหม
ที่จริงก็เป็นแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบใกล้ๆวาเลนไทน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เพลงนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อ่า
ก็รู้สึกว่าพอมันเป็นเพลงรักอะไรอย่างเงี้ยเราก็
challenge มาไหม
อ่าฮะ
รู้สึกว่าแบบเราก็อยากจะปล่อยแบบในช่วงแบบเดือนแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อยากให้ spoil พระเอก MV
พระเอก MV เหรอครับ
เป็นยังไงบ้างเขาแบบ
พี่เล่นคนเดียว MV นี้พี่เล่นคนเดียว
spoil โดยไม่เอ่ยชื่อ เออที่เรารู้สึกว่า
spoil โดยไม่เอ่ยชื่อเหรอครับ
พิเศษยังไงพระเอก MV คนนี้
สุดยอดไหมคนนี้สุดยอดไหม
เลิกลักแล้วเลิกลักแล้ว
คนนี้เหรอฮะ
เออถามก่อน
ถามพี่นิชาแล้ว
บิวกินเลิกลักไปเลิกลักมา
ถ้าพีพีตอบน้อยก็ต้องไปโทษคุณบีนิชาภา
พี่นิชา
อ๋อ spoil พระเอก MV เหรอครับ
เออ
เขาก็น่ารัก
ใบ้หน่อยใบ้หน่อย
อืม
ขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับผม
ผมถอยแล้วไม่ใช่ใช่
เอาไม่ใช่
ตอบไม่ได้
ไม่ใช่
ตัดแล้ว
พูดเอง
ตัดแล้ว
ไม่ก็แบบเขาก็น่ารัก
อ๋อ
เออ
เป็นพี่เป็นพี่เป็นพี่
อ่า
แค่นี้แล้วกันครับ
เป็นพี่ตัวขาวๆมีแค่นี้
เป็นพี่ตัวขาว
เพลงนี้เรื่องกับความพิเศษในเรื่องของวันแห่งความรักช่วงเทศกาลความรักมันมีความพิเศษอย่างอื่นอีกไหมพี่พี
ก็ที่จริงพี่ว่าใน MV อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผมมันเป็น mood and tone ใหม่จริงๆที่พี่ไม่เคยทำเลยปกติเราก็จะทำเป็นแนวแบบเป็นแบบ mood หรือว่าเป็นแบบ
แฟชั่นฟิล์มอะไรอย่างนี้
แฟชั่นฟิล์มอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเล่าเป็นเรื่องราวครับผมก็เป็นครั้งแรกใน MV พี่เลยที่แบบได้เล่าเป็นเรื่องราวไป
อาจจะมีท่า
Challenge มาไหมคะ challenge
อาจจะมีท่ามี challenge ท่าอะไรไหมคะ
มี challenge มาไหม
ก็พี่ก็หนูก็บอกรอติดตาม
รอติดตาม
เมื่อกี้ก็ spoil แบบทางท่อนไปแล้ว
เยอะไปเออ
เออ
อะไรนะครับ
แต่กลับมาทวงบัลลังก์แน่นอน
ผมไม่ขนาดนั้น ก็แบบ
<laughs>
ก็เป็นเพลงแบบอีกเพลงหนึ่งเป็นแบบอีก mood and tone หนึ่งที่แบบทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นพี่ทำครับ
อ่ะ
โอเค
พี่กำลังจะบินไปงาน fashion week ที่ฝรั่งเศสด้วยใช่ไหม
อ๋อครับผมก็ที่จริงบินไปคืนนี้ครับ
เพราะตอนนี้มีแรงบันดาลใจยังไงที่จะรับงาน
ก็ที่จริงเหมือนโชว์นี้ก็เพิ่งติดต่อเรามาเมื่อประมาณแบบใกล้ๆนี้แหละครับผม2-3 อาทิตย์ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดสินใจว่า พอคิวเราได้ด้วยเราเคลียร์ทุกอย่างได้ ก็ไปร่วมงานนะผมก็ว่าก็เป็นอีกหนึ่ง passion หนึ่งของพี่เหมือนกันที่พี่รู้สึกว่าแบบเราไปเราเหมือนได้ fulfill บางอย่าง ในตัวเราด้วยอะไรเงี้ยในความชอบของเราอย่างเงี้ยครับ
คราวนี้ก็คือการไปร่วมงานอย่างเดียวไม่ได้มีโชว์มีอะไรใช่ไหมบนลา
ก็ที่จริงก็ไปดูโชว์อย่างเดียวเลยครับผมหนึ่งโชว์แล้วก็เดี๋ยวกลับ